โอ๊ยป้าไก่กุ้มมวกเลย ทำธุรกิจอะไรก็ไม่สำเร็จ ชีวิตหดหู่อะไรเช่นนี้ โอ๊ย กุ้มกุ้มกุ้ม
ป้าไก่เป็นอะไรไปคะ กุ้มเรื่องอะไรคะเนี่ย
ธุรกิจป้านะสิ ขาดทุนย่อยยับ ป้าไม่รู้จะทำยังไง
ป้าไก่ใจเย็นๆก่อนนะคะ เป็ดน้อยพอจะมีวิธีช่วยป้าไก่ได้ค่ะ
วิธีอะไรเหรอเป็ดน้อย
ป้าไก่ตั้งใจฟังเป็ดน้อยนะคะ คือว่า
กิจกรรมของโรงงาน เริ่มจากเราต้องเตรียมวัตถุดิบและข้อมูล เพื่อผ่านกระบวนการแปรรูปโดยคน เครื่องจักร และเทคโนโลยี เพื่อเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์และบริการ โดยจะต้องคำนึงถึงเป้าหมายหลัก 6 ข้อคือ Q C D P S M เป้าหมายของการผลิตแต่ละข้อหมายถึง โดยเป้าหมายหลักของลูกค้าคือ Q C D เป้าหมายควบคู่ของผู้ผลิตและพนักงานคือ P S M ความสำคัญของการวางแผนและควบคุมการผลิตคือ 1. เพื่อส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้ทันเวลา 2. เพื่อให้เกิดต้นทุนการผลิตต่ำที่สุด 3. เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานที่สูงสุด หน้าที่ของการวางแผนและควบคุมการผลิต ประกอบด้วย 2 หน้าที่หลักคือ 1. หน้าที่การวางแผน 2. หน้าที่การติดตามควบคุม
ทีนี้ป้าไก่พอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ
ป้าไก่เองยังงงๆอยู่เลยจ้า เป็ดน้อยช่วยอธิบายมากกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ คนแก่งง
งั้นเดี๋ยวเป็ดน้อยจะอธิบายถึงขั้นตอนอย่างละเอียดให้ฟังเลยนะคะ
ระบบการวางแผนและควบคุมการผลิตที่ดี เพื่อ วัตถุดิบมีอัตราส่วนได้สูง ประสิทธิภาพการทำงานสูง เครื่องจักรมีอัตราการใช้งานสูง และส่งสินค้าให้ลูกค้าตรงเวลา ลักษณะการผลิตและแนวทางการบริหารการผลิต แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะคือ การผลิตตามคาดการณ์และการผลิตตามสั่ง การดำเนินงานเมื่อรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า
เป็ดน้อยว่าป้าไก่ควรทำธุรกิจอะไรดีจ๊ะ
ดักแด้อัดกระป๋องไหมคะ เป็ดน้อยว่าแถวบ้านเรามีดักแด้เยอะดี เดี๋ยวเป็ดน้อยช่วยวางแผนค่ะ ขั้นตอนการวางแผนการผลิต 6 ข้อ 1. วางแผนการส่งมอบเบื้องต้น 2. วางแผนความต้องการวัตถุดิบ 3. วางแผนขั้นตอนการผลิต 4. วางแผนภาระงาน 5. วางแผนกำหนดการผลิต 6. สรุปกำหนดการผลิต โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. วางแผนการส่งมอบเบื้องต้น โดยดูจากความต้องการของลูกค้า ในเรื่องของจำนวนและวันที่ส่งของ การวางแผนวัตถุดิบจะต้องทราบถึงปริมาณสั่งซื้อสินค้า จำนวนวัตถุดิบที่ต้องการใช้ และเวลาในการหาวัตถุดิบ ตัวอย่างเช่น ลูกค้าต้องการสั่งดักแด้อัดกระป๋อง 500 กระป๋อง ซึ่ง 1 กระป๋องมีดักแด้ 20 กรัม 500 กระป๋องคูณ 20 กรัม เท่ากับ 10,000 กรัม แต่ในคลังมีอยู่แล้ว 7,000 กรัม ดังนั้นจึงต้องการวัตถุดิบ 3,000 กรัม โดยใช้เวลาในการหาเพิ่ม 3 วัน 3. วางแผนขั้นตอนการผลิต เริ่มจากทำตารางชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ ทำผังขั้นตอน และกำหนดเครื่องจักร วิธีการทำงาน และเวลาในการทำงาน ตัวอย่างการผลิตดักแด้อัดกระป๋องมีขั้นตอนดังนี้ 1. แช่ดักแด้ในช่องฟรีซ 2. ทำให้คลายความเย็น 3. ทอด 4. อบแห้ง 5. ปรุงรส 6. บรรจุ 4. วางแผนภาระงาน คือการนำภาระงานและกำลังการผลิตมาเปรียบเทียบกัน การคำนวณภาระงานจะใช้สูตรเวลามาตรฐานคูณปริมาณงาน ดังนั้น ดักแด้อัดกระป๋องจะมีภาระงานทั้งหมด 83,500 นาที การคำนวณกำลังการผลิตจะใช้สูตรจำนวนผู้ปฏิบัติงานหรือจำนวนเครื่องจักรคูณเวลาทำงาน ดังนั้นแผนกทอดของดักแด้อัดกระป๋องจะมีกำลังการผลิตของเครื่องเท่ากับ 2,400 เครื่องจักรนาที ข้อควรระวังคือต้องวิเคราะห์ว่าแผนกนั้นๆมีคนหรือเครื่องจักรที่เป็นตัวกำหนดกำลังการผลิตที่แท้จริง 5. วางแผนกำหนดการผลิต แบ่งเป็น2ประเภทคือ ตามกระบวนการและตามสินค้า โดยมีตัวอย่างดังนี้ 6. การควบคุมการผลิต มีขั้นตอนดังนี้ ตรวจสอบความคืบหน้า เปรียบเทียบกับแผน กำหนดมาตรการ ตรวจสอบผล หัวใจของการควบคุมการผลิต ความฉับไว ความถูกต้อง เนื้อหาครบถ้วน เรื่องมันก็มีเท่านี้แหละค่ะป้าไก่
งั้นเดี๋ยวป้ารีบไปทำดักแด้อัดกระป๋องก่อนนะ แต่ป้าว่าดักแด้อัดกระป๋องมันเล็กเกินไป ป้าว่าจะทำเป็ดอัดกระป๋องส่งออกนอกดีกว่ามะ
อุ๊ตะ